สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมเดี๋ยววันนี้ผมก็จะมาสอนวิธีการเพิ่มยอดการกดใจแล้วก็กดติดตามของในตัวเพจ Facebook กันเนาะเดี๋ยวขั้นตอนก็จะเป็นยังไงนะผมเดี๋ยวท่านผู้ชมได้มาทำตามผมกันได้แบบง่ายๆกันได้เลย อ่ะก่อนอื่นเลยนะผมให้ท่านผู้ชมได้เข้ามาที่ตัวของเว็บไซต์ KMM-TH กันนะครับผมเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ตัวเว็บไซต์ไว้ให้ท่านผู้ชมนะผมก็ได้สามารถที่จะกดเข้ามาใช้งานเข้ามาทำตามผมกันได้เลย อ่ะและได้เข้ามากันได้แล้วนะครับผมที่ในตัวของเว็บไซต์นะผมที่ในเว็บไซต์เขาจะมีให้ได้กดลงชื่อใช้งานการสมัครสมาชิกสำหรับใครที่ผมที่ได้เข้ามาเอ่อใช้ตัวเว็บไซต์เป็นครั้งแรกแล้วผมอาจจะไม่มีสมาชิก ก็ได้สามารถที่จะกดเข้ามาที่หน้าต่างการสมัครสมาชิกกันไปได้เลย อ่ะและได้กดเข้ามากันแล้วที่หน้าต่างการสมัครสมาชิกผมที่ในหน้าต่างตรงนั้นที่นี้เขาจะเป็นหน้าต่างสมาชิกแบบนี้เลยนะผมให้กับเราได้สามารถที่จะเข้ามาสมัครกันได้ และแถมถ้าหากว่าเผื่อใครที่มีสมาชิกกันอยู่แล้วนะผมก็สามารถที่จะกดย้อนกลับมา แล้วก็จะลงชื่อใช้งานผ่านบัญชีที่เคยได้สมัครกันไปก็ได้เลย อ่ะและก่อนอื่นเลยนะผมให้เราได้เข้ามาที่ในตัวของเว็บไซต์ KMM-TH กันเนาะที่ในเว็บไซต์ผมหน้าต่างแรกของเขาจะเป็นอย่างนี้กันเลย จะมีหมวดหมู่และบริการ ให้เราได้สามารถที่จะมาเลือกใช้งานหรือจะเข้ามาทำการตามกันได้ และแถมก็ยังจะมียอดเงินนะผมที่อยู่ในส่วนตรงด้านนี้นะผมให้กับเรา ได้สามารถที่จะเอามาใช้งานหรือว่าจะเข้ามาทำการในส่วนต่างๆตรงด้านนี้กันไปได้เนาะหรือหากใครนะผมได้เข้ามาใช้งานเป็นครั้งแรกนะผมยอดเงินตรงด้านนี้ก็จะไม่มีกันอยู่แล้วเพราะต้องเติมเงินกันเอาไว้ หรือว่าถ้าหากเผื่อใครได้ได้เข้ามาใช้งานกันแล้วนะผมยอดเงินตรงด้านนี้ก็อาจจะหมดกันไปสำหรับใครที่ไม่มียอดเงิน ให้ท่านผู้ชมผมได้สามารถที่จะกดเข้ามาที่หน้าต่างตรงส่วนนี้กันไปก่อนได้เลยที่หน้าต่างการเติมเงิน อ่ะและได้กดย้อนกลับมากันได้แล้วนะผมที่หน้าต่างเดิมของเว็บไซต์เราไอ้ที่หน้าต่างไอ้การเติมเงินของเว็บไซต์นะผมทีนี้ก็หน้าต่างแรกของการเติมเงินนะผมเขาได้เป็นแบบนี้กันเลยผมให้กับเราได้สามารถที่จะเข้ามาเติมเงินกันได้เนาะและแถมในการเติมเงินก็ยังมีช่องทางให้ได้เลือกเติมเงินกันได้ด้วยนะผมเขาจะมีช่องทางให้เราได้เลือกเติมเงินกันอยู่ตั้งห้าช่องทาง หากท่านผู้ชมนะผมหรือว่าใครที่จะเติมเงินรู้จักช่องทางไหน แล้วสะดวกที่จะเติมเงินในห้าช่องทางนี้อะไรยังไงผมก็สามารถที่จะเลือกกันไปได้แล้วก็ทำการเติมเงินกันได้แบบง่ายๆกันได้เลยเนาะหรือถ้าหากใครนะผมได้เข้ามาใช้งานกันไปแล้วที่ในตัวของเว็บไซต์อาจจะเติมเงินไปเสร็จแล้วหรือว่ามียอดเงินกันอยู่แล้ว ก็สามารถที่จะกดย้อนกลับมา ที่ส่วนหน้าต่างของเว็บไซต์กันมาได้เลย อ่ะแล้วเราก็ได้กดย้อนกลับมากันได้แล้วนะผมที่ในส่วนหน้าต่างของเว็บไซต์เรา ที่ในส่วนหน้าต่างแรกของเว็บไซต์ผมก็จะเป็นอย่างนี้กันเลยเนาะเราวันนี้ก็จะมาเลือกที่หมวดหมู่และก็บริการที่เราต้องการทำการกันได้เลย ก่อนที่เราจะเลือกหมวดหมู่และบริการนะผมให้เราได้มาเลือกแพลตฟอร์ม Facebook ของเรากันไปก่อนพอเราเลือกแพลตฟอร์ม Facebook เรากันได้แล้วทีนี้ก็เราก็มาเลือกกันต่อที่ในส่วนหมวดหมู่ หมวดหมู่จะขึ้นมาเป็นแบบนี้กันเลย ผมได้ทำการเป็นการเพิ่มสมาชิกของในตัวเพจ Facebook เนาะก็อยู่ตรงนี้กันเลยให้เราได้กดกันไป ก็ได้เป็นการกดติดตามและกดใจเนาะอ่ะพอเลือกกันได้แล้วที่ในส่วนหมวดหมู่และบริการทีนี้เราก็มาเลือกบริการกันต่อได้เลยนะผมบริการเนาะก็จะขึ้นมาเป็นแบบนี้นะผมผมจะขอเลือกเป็นอันนี้กันเลยแล้วกันแล้วผมเห็นราคาถูกดีเนาะอ่ะพอเลือกกันได้แล้วที่ในส่วนหมวดหมู่และบริการกันได้แล้วแบบนี้ทีนี้ท่านผู้ชม ได้กดย้อนกลับมาที่ในเพจท่านผู้ชมผมเพื่อมาทำการคัดลอกลิงก์ อ่าแล้วก็ได้ลิงก์ของเพจกันมาได้แล้วทีนี้ให้ลิงก์มาวาง แล้วพอได้วางลิงก์กันได้แล้วทีนี้ก็มาใส่จำนวนที่ต้องการจะเพิ่ม แล้วก็พอได้ใส่ทางนี้แล้วก็จำนวนได้แล้วแบบนี้ก็มาสั่งซื้อที่ตรงด้านนี้ไปได้เลย อ่ะการสั่งซื้อก็จะง่ายๆแบบนี้กันเลยนะผมแล้วพอสั่งซื้อกันไปแล้วเว็บไซต์เขาก็จะมีเป็นการแจ้งบอกให้เราได้ดูกันได้ไปแบบนี้นะผมว่าระบบได้ทำการสั่งซื้อกันไปเสร็จแล้วอะไรแบบนี้เนาะหลังจากการที่เราได้สั่งซื้อกันไปจะขึ้นมาแจ้งบอกแบบนี้กันเลยและแถมในการสั่งซื้อหากว่าท่านผู้ชมได้สั่งซื้อกันไปแล้วผมอยากที่จะเช็คดูยอดออเดอร์สถานะว่าได้สั่งซื้อกันไปแล้วออเดอร์จะเป็นยังไงหรือว่าจะขึ้นมาหรือยังหรือว่าถึงไหนท่านผู้ชมสามารถที่จะกดคลิกเข้ามาที่ส่วนตรงด้านนี้กันไปได้นะผมตีคำว่าคลิกที่นี่หรือว่าจะกดเข้ามาที่ประวัติการสั่งซื้อกันก็ได้เนาะแล้วเขาจะมีหน้าต่างนะผมเป็นการขึ้นมาแจ้งบอกกับเราให้เราได้มาดูยอดออเดอร์สถานะกันได้แบบนี้กันเลยก็อย่างออเดอร์ที่ผมได้ทำการไปเมื่อกี้สักครู่ผมก็แจ้งบอกมาว่ากำลังประมวลผลแล้วก็ไม่ต้องใจร้อนกันไปนะผมเว็บไซต์อาจจะกำลังดำเนินการให้เราอยู่แล้วก็ต้องรอคิวกันสักหน่อยเนาะหรือหากใครนะผมที่ได้เข้าดูส่วนของออเดอร์กันแล้วผมออเดอร์อาจจะไม่ได้ขึ้นมาเป็นแบบนี้กันเลยอาจจะขึ้นมาว่ายกเลิกหรือว่าอาจจะมีปัญหาหรือขัดข้องในด้านการใช้งานหรือกำลังสั่งซื้อหากท่านผู้ชมมีปัญหาขัดข้องในตรงเว็บไซต์ผมสามารถที่จะกดย้อนกลับมาที่ส่วนหน้าต่างแรกของเว็บไซต์กันได้นะผมแล้วกดกลับมากันเลยเนาะ อ่ะเราได้กดย้อนกลับมากันได้แล้วผมที่หน้าต่างเดิมของเว็บไซต์เราทีนี้เราก็จะมีหัวข้อนะผมการติดต่อแอดมินอยู่ที่ตรงนี้ให้กับพวกเรานะผมได้กดคลิกเข้าไปกันได้นะผมหรือว่าท่านผู้ชมได้กดเข้าไปกันได้เนาะแล้วก็ได้ขึ้นช่องทางขึ้นไปแบบนี้สองช่องทางให้กับท่านผู้ชมผมได้สามารถที่จะเลือกเพื่อได้ไปแจ้งปัญหาหรือติดต่อสอบถามปัญหาแอดมินกันได้ก็แต่ว่าเรามีปัญหาหรือเกิดข้องอะไรยังไงเราก็สามารถที่จะเข้ามากันแล้วทีนี้ก็มาเลือกทำการแจ้งแล้วก็ติดต่อสอบถามปัญหากับแอดมินกันไปได้เลยหรือว่าถ้ามีใครนะผมได้เข้ามาใช้งานกันไปแล้วที่ในตรงเว็บไซต์อาจจะไม่ได้มีปัญหาเรื่องเกิดข้องอะไรยังไงเลยได้ใช้งานทำไปตามปกติกันแล้วรู้สึกได้ใช้งานกันไปแล้วผมสนใจอยากจะลองแนะนำให้กับเพื่อนๆหรือคนรู้จักของตัวเองนะผมให้เขาได้เข้ามาใช้งานหรือเข้ามาทำตามที่ตัวเองได้ลองใช้งานในตัวเว็บไซต์เนาะเพื่อใครได้ใช้งานตามปกติกันไปแล้วอยากจะลองแนะนำเพื่อนๆท่านผู้ชมสามารถที่จะกดเข้ามาที่ด้านสั่งตรงส่วนนี้ไปได้ที่หน้าต่างการแนะนำเพื่อน อ่ะพอเราได้กดคลิกเข้ามากันได้แล้วนะครับผมที่หน้าต่างการแนะนำเพื่อนที่ตรงด้านนี้เนาะเขาจะเป็นหน้าต่างแบบนี้กันเลยนะผมให้กับเราได้สามารถที่จะเข้ามาเพื่อมาแนะนำเพื่อนกันได้และแถมยังสามารถที่จะเลือกช่องทางนะผมในการเติมเงินกันไอ้ที่สามารถที่จะแนะนำเพื่อนกันได้แบบง่ายๆกันได้นะผมแค่ได้กดคลิกเข้ามากันแล้วทีนี้ก็มาคัดลอกลิงก์ที่อยู่ตรงส่วนนี้นะผมไปส่งให้เพื่อนหรือคนรู้จักเนาะแล้วให้เพื่อนหรือคนรู้จักเขาได้กดคลิกเข้ามาทำตามเรานะผมทีนี้ง่ายจะเป็นการแนะนำเพื่อนๆแล้วเนาะหรือว่าได้เปิดมีใครนะผมที่ได้เข้าไปใช้งานทำการสั่งซื้ออะไรตามผมกันไปแล้วอ่ะอาจจะอยากดูยอดกันแล้วมากกว่าว่ายอดได้ขึ้นมาหรือยังหรือว่าจะเป็นยังไงก็ลองกดย้อนกลับมาดูกันได้นะผมว่าตอนนี้เพจผู้ติดตามได้ขึ้นมาหรือยังหรือว่าตอนนี้ยอดกดใจได้เพิ่มขึ้นมาหรือยังเนาะผมก็ลองกดย้อนกลับมาดูกันบ้างดีกว่า อ่ะก็เหมือนตอนนี้ได้ยังไม่เพิ่มขึ้นมาทันทีนะผมเราก็ไม่ต้องใจร้อนกันไปเนาะเพราะในการสั่งซื้ออาจจะต้องใช้เวลาในการดำเนินการนะผมบางทีอาจจะไม่ขึ้นให้กับเราทันทีบางทีอาจจะต้องใช้เวลาในการรอสักหน่อยนะผมเราก็ขึ้นมาทีเดียวหรือบางทีเรารอกันไปสักพักแล้วเขาอาจจะค่อยๆขึ้นมาทีละหนึ่งทีละสองหรือขึ้นไปเรื่อยจนครบหรือบางทีอาจจะขึ้นมาสักจำนวนหนึ่งก่อนของจำนวนที่เราได้สั่งซื้อกันไปที่เหลือก็ขึ้นมาสมทบเนาะไม่ว่าจะขึ้นแบบไหนก็คอยดูแล้วรอกันไปก่อนได้เลยนะผมสักครู่ไม่ต้องไปใจร้อนเดี๋ยวผมก็จะลองเหมือนท่านผู้ชมเหมือนกันเดี๋ยวเพื่อไม่ให้คลิปเดียวมันยาวเกินไปหรือไม่ให้มันเสียเวลาท่านผู้ชมก็จะตัดภาพไปให้ตอนที่ยอดมันขึ้นเยอะแล้วหรือว่าขึ้นเสร็จเลยก็แล้วกันนะครับผม อ่าแล้วก็นี่เลยนะผมหลังจากที่เราทำการสั่งซื้อกันไปแล้วก็นั่งรอสักครู่เลยเนาะอ่ะตอนนี้นะผมยอดไลค์แล้วก็ผู้ติดตามของในตัวเพจ Facebook ของเรานะผมเขาได้เพิ่มขึ้นมาจนเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแบบนี้กันแล้วนะผมและแถมวิธีขั้นตอนในการทำก็ไม่ได้ยากเลยเลยด้วยนะผมเผื่อว่ามีใครที่ได้เข้ามาดูผมกันแล้วเกิดสนใจแต่ยังไม่ทันได้เข้ามาทำตามก็ได้สามารถที่จะกดเข้ามาในลิงก์ตัวเว็บไซต์ที่ผมได้แปะเอาไว้ให้เพื่อได้สามารถที่จะมาใช้งานทำการตามผมกันได้เนาะหรือว่าถ้าหากใครที่ได้เข้ามาใช้งานเกิดมีปัญหาขัดข้องอะไรยังไงก็ยังให้ท่านสามารถที่จะให้ไปแจ้งหรือให้ติดต่อสอบถามปัญหาแอดมินกันได้ผมกับการติดต่อแอดมินที่ผมได้บอกและแนะนำกันไปหรือหากว่าที่มีใครที่ผมที่ได้เข้ามาใช้งานทำการอะไรตามผมกันไปแล้วอาจจะไม่ได้มีปัญหาหรือเกิดข้องอะไรยังไงได้ใช้งานกันไปอยากจะกลับมาใช้งานเว็บไซต์กันอีกแบบง่ายๆในตัวเว็บไซต์เขาจะมีเวอร์ชันเป็นแอปพลิเคชันให้ได้สามารถที่จะมาดาวน์โหลดกันได้ด้วยอ่ะและสำหรับในคลิปวิดีโอวันนี้ผมไม่มีอะไรจะพูดมากแล้วด้วยหากวันนี้อาจจะพูดอะไรผิดไปพูดเร็วเกินไปอะไรยังไงต้องขออภัยท่านผู้ชมกันด้วยเนาะแต่ท่านผู้ชมได้ดูกันแล้วก็เข้าใจและดูคลิปจนจบถึงตอนนี้สำหรับในวันนี้ผมก็ขอบคุณนะครับ